The light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart.
เยอะ
สวัสดี ท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็วันนี้ผมจะมาเข้าเซิร์ฟ โคตรมั่วเลยวันนี้ผมจะมา ป่วนคนในเซิร์ฟนะครับ <laughs> ก็
อะไร
รู้ไหมผมจะป่วนคนยังไงเหรอคิดว่าวันนี้จะป่วนคนแบบไหนดี เฮ้อ
กินแล้วผลไหมโอ้ค่ะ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 
ใช่ใช่ เธอลองล่องหนดิ ขนาดไม่ใช้โปรนะ มันคือ bug skin pack นะ ดูนะ ดูให้ดี โอ้ อันนี้คือ เนี่ย <laughs> What the fuck เนี่ย นี่คือ skin ล่องหน คือล่องหนที่โคตรเนียนมากอะทุกคน ก็โอเค
อยู่อะ
โอเค งั้นหาคนแกล้งก่อนดีกว่านะครับ เธอลองมาแกล้งคนนี้ดิ
คนไหนอะ
คนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ ฮะมองหน้าพ่อเหรอ โอเค เธอ เอาตีเธอก่อนนะ
อ่ะ
ฝากมาตีไม่ได้วะ
อันนี้ไม่ได้ใช้โปร
ใช่ มันเป็น bug skin pack
ได้เคล็ดลับมาจากเขาเลยแหละ
ใช่ คือตอนเอาชีวิตรอดนะ
แต่
คือเห็นเธอเปลี่ยน skin ล่องหนคือตกใจเลยนะ โคตรเนียน ไม่เห็นเงา ไม่เห็นชื่อ
เขาว่าจะเอา skin ออก
โคตรดี
พอเราออกปุ๊บเป็นอย่างนี้ทันทีค่ะ
อ๋อ
เขาได้แค่เดินอย่างเดียวนะเขาวิ่งไม่ได้
อันนี้มันคืออะไรวะ
ไปเรียน
นี่มัน
ไปป่วนคนเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่เธอนะถ้าหากว่าเซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่กระตุกอะว่ากันไหม
ว่างั้น งั้นไปเล่นเซิร์ฟอื่นไหมล่ะ
ใช่ ไปเซิร์ฟอื่นไหมล่ะ
โอเค
โอเค เขาจะตายหายแล้วเนี่ย
ออกแป๊บ
อาหารหรือสองหลอด เกือบตาย ไปเซิร์ฟไหนดี
เดี๋ยวนะ ให้ เธอเลือกกันนะ เซิร์ฟ
งั้นเอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดสร้างบ้านไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค โอ้โห
ไม่ใช่เน็ตอะ
เกิดมาใน รางรถไฟใต้ดิน โอ้โห เกิดมามีตัวครับ
หลังมาหน่อย
ไหนวะ อ่ะ ตีได้ โอเค โอเค ภารกิจป่วนคน เฮ้ยลองมาตีคนนี้ดิ
เลย
เห็นไหม
ครีเอทีฟอยู่คนเนี้ย
แล้วถ้าเขาล่องหนล่ะ
ฮัลโหล ตอนหน้าแอดมินเนี่ยนะเ
อาจจะเป็นบั๊กก็ได้
ธออยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
เกิดมาก็อยู่ใต้ดิน ถือว่าเยี่ยมเลย
นี่
โอเค ไม่ถึงเธอตั้งชื่อเป็นภาษาจีนเนี่ย ฮะอะ
ไม่รู้สิ
แถวนู้นมีคน
มีไหมแต่คนนี้ไหมล่ะคนเนี้ยอยู่ตรงข้ามตรงเนี้ย
อ่ะจัดการเลย
ไม่สนใจ
โคตรเกรียน
โคตรเกลียดอะ
ก็แค่ซอมบี้โอ้โห คิดไปเองเปล่า
แหม
ตานี้ จะใช้ไออาวุธละ
งั้นเอาไม่ใช้แล้วกันนะ
แต่ จะไม่เอาจนตายนะ
แต่ ดูข้างหน้าดิ
แป๊บหนึ่งนะ โอเค ถ้าใครอยู่ใกล้เขาคือ โดนตีแบบหลอนๆ
นี่อยู่ตรงนี้
โอเค
ตรงที่เดิมอ่ะ เร็ว
มันต้องมีไอ้ที่ขุด
อุ้ย อยู่ข้างหลังเนี่ยนะ
งั้นตานี้
อยู่นี่
เขาล่องหนแล้วกัน
เขาก็ยังล่องหนเหมือนเดิม
แล้วกิ๊บเห็น pickaxe มา เป็น bug ที่โคตรเกรียนชิบหาย
เดี๋ยวแนะนำอย่าวิ่งแนะนำเลยอย่าวิ่งเด็ดขาด
หาคนแกล้งดีกว่า งั้นตานี้เธอไม่เอาหน
โอเคเธออยู่ไหนวะ
ข้างหลังคือ เอ๊ะ
โอ๊ย
งั้นตานี้เขาจะตามเพอกันนะ
ไม่มีของเลยดิ
เขาก็มี pickaxe ไปเกลียนคน <laughs>
ตกใจคนเยอะเลยเลย
เหวอ ตานี้ก็ เกรียนมาก
เฮ้ย
<laughs>
โหแม่งขังคนเลยเหรอเธอ
ใช่
เอาเว้ย เขาก็เล่าเหมือนกันเธอ
เยี่ยม เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
เธออยู่ไหนวะเธออยู่กับเขาเหรอ
อีกฝั่ง โคตรเวอร์
อันนี้เขาตีแล้วนะ วันนี้น่าจะออกเซิร์ฟอะแม่งค้างขนาดนี้ เน็ตหวยตัด กู
โคตรเนียน ว่ากันมา
ว่างั้นแต่ตอนนี้เน็ตเขาไปแล้วตรงนั้นเน็ตเขาไปแล้ว ค้างอะ คิดว่าเป็นไงคิดว่าเป็นไงตอนนี้เขาฆ่าคน ยังไม่
โคตรเยี่ยม
ถึงฆ่าเว้ย คิดว่าเนียนปะ
เนียนโคตรเธอ เข้าเสร็จยังอ่ะ
มาแล้ว
มานี่ ใช่เปล่า
นี่ อยู่ไหม ไปเลยไปเลยไปเลยไปข้างหลัง
ว้าว อ๋ออยู่ในหลุมนี่เอง
เออ
หืม
ดูคนชื่อสตีฟ
มันทำไมเหรอ
และ
What the fuck
คนแม่งไม่รู้อะเธอ เอาจริงๆนะ
What? เขาไม่ทำอะไรเลยนะ
ให้เธอบอกเราแล้วกัน
มองเขาทำไม ฮะ
ฮะ
มองเขาทำไมเนี่ย
อะไร
ไป สัตว์ แล้วใครตีเขาเนี่ย เธอเหรอ
ไม่ติด เขาตีหัวน้ำเงิน
เยี่ยม หออยู่ข้างบนหมดเลย
ตีแต่หัวน้ำเงินหนุน
ฟัก เฮ้ยไอสตีฟ อีเวน
ไอ้ตีเลย
อีชั่ว
กูเจอ ชั่วฆ่าแฟนกู นี่อันนี้คือโปรนะอันเนี้ย แต่พวกเราไม่ได้โปร
โห โปร
พวกเราไม่ได้โปรแค่พวกเราใช้แค่ skin ล่องหนกัน
ใช่
เนาะ
ไม่โปรเนาะ
แต่ว่าไอ้สตีฟนั่นโปรอะ
ใช่
โปรอะพวกเราไม่ได้โปรกันตอนนี้เขาอยู่ตรงเธออยู่ตรงเธอแล้ว
โคตร อ๋อโอเค ว่าถ้าเธอฆ่าใครไปมันไม่เนียนหรอกนะ เห็นชื่อ
เพราะมันจะเห็นชื่อไง
ใช่ โอ้โห โปร ไอ้ บังอาจ
โป
โอ้โห ขนาดนี้เลย
เรียบร้อยอีกแล้วเหรอ
ฮะ
เขาค้างอีกแล้ว
เขาก็ค้าง
ค้างอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไม่ทุกคนแม่งนิ่งกันหมดเลย
ใช่เหมือนกัน นี่เหมือนกันหมดเลย
โอเค ต้องออกแล้ว เราไป
โอเค
งั้นพวกเราสองคนไปเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์กันเถอะ
ใช่
ลองไป map ผีไหมล่ะไอ้พวกไอ้ที่มันเป็นว่าเกมผีอะ
เกมผี ผีผี อะไรเนี่ย
เกมผี what the fuck เอออีเว้ยไม่ใช่อะไรอี อะไรของเขาอะ
เป็นอะไรที่โคตรเหี้ยเลย
ไปพวกเราลอง
Server off อะไร อ๋อเซิร์ฟเต็ม เซิร์ฟที่ว่ายึดแตกนอก
อ่ะฮะ
เคยเห็นไหม
อ่ะฮะ
โอเคงั้นเข้าเซิร์ฟนี้
รู้
เข้าแล้วโดนตี ก็มาดิครับ ชั่ว เธอเข้าใจปะ
เปิดได้ ไม่หรอ
ถ้าเธอเข้าแล้วมันจะมีคนมาตี โอ้โหทางกลับ ไอ้กดแก๊งคือ โอ้โห แก๊งเฮง อะไรวะ โอ้โห
ทำไมรู้สึกว่าไม่มีใครติดเลย เขาไม่โดด
ดี
เหี้ย
อ่านกดละ
ไม่ไง อยู่ตรงไหนล่ะอุ้ย
เขาวงกต
ของเขาเหรอ ดูดิ อ้าว
โอ้โห เขาวงกต
มันเข้าเมืองแล้วกัน เฮ้ย
เมือง
มันเข้า
โอ้ย
เกือบไม่รอด
ไอ้สัตว์
เห็นเขาใช่ไหม
โคตรเหี้ย ว่าไงมะ พีพีกันเพื่อ
ครับ
โอ
พี่กันดิ เธอมานี่
เค
มานี่ ขอหาที่แอบแป๊บนึง เดี๋ยวไม่คนเห็น
ใช่
ตรงนี้มะ ตรงนี้มะ
อืมฮึ งั้นตอนนี้เฮอลงหวยกันนะ โอเคเฮอ ตอนนี้มีคนตีรัวใช่ไหม
แต่ชื่อเขาบ้านหรือไม่
ช่างมัน ฆ่าเลย เฮ้ย เชี่ย
ตีเธอเฉยเลยอะไรวะ
เปล่านี่ไม่ทำ ฟัก เขาไม่ทำอะไรเลย
เขาอยู่หน้าเธอนะ
เซิร์ฟมีคนเยอะ
ไปที่ที่มันปลอดภัย โอ้ไม่ดีกันตายต่อหน้าต่อตา ตีคนในเขาวงกตกันเถอะ
คลิป
แม่งหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาหรือเปล่า
ตานี้
เออไม่ใช่จ้า
จะ ทำให้คนอื่นเขาจะผิด
จ้า จ้า
ว่าคนนั้นตี
ไปแล้วไปในเมืองแล้วไม่อยู่แล้ว
เพื่อตีกันเพื่ออะไร
ไปหาแล้ว ตอนที่เขาให้เราหมดละกันเพราะว่าเขาไม่อยากลอง ตีเขาได้ไหม ตีเขาสองทีแต่ทีเดียวนี่แหละ
คนเยอะมาก ไม่เห็นไหม
เยอะจริง ที่มันเป็นเมืองนรกอ่ะ
ชื่อเหรอ
ใช่แต่ว่าเขาเขียนเป็นเมือง
เซิร์ฟเปิดดีเนาะ
มีชื่อ My World นะ
My World เหรอ
ไม่ได้ตั้งชื่อเซิร์ฟอะประมาณนั้น
กี่คนวะ
จำกัดประมาณเท่าไหร่วะคือที่แน่ๆคนเข้า5 คน
เขาเข้าใจเปล่าวะ
จำกัดอยู่ประมาณ10 คนมั้ง
เขาเห็นไปแค่5คนนะ
นั่นแหละเข้ามา เข้ามา มา จะมาครีเอทีฟเนี่ยนะ What the fuck
ครีเอทีฟเหรอ
ใช่
แต่เขาจะไม่ทำอะไรไม่ดีไม่ดีกันนะ
เพื่อที่จะ
จำให้พวกเราเสียหายใช่ไหม อ๋อเธอไปครีเอทีฟเหรอ
ครีเอทีฟดี ทำไมอ่ะ
อ๋อคอเซิร์ฟนี่หว่า
ประมาณจำกัดอยู่10คนน่ะตอนนี้มีคนเข้า5คนน่ะ
My World โอเค โอเคเซิร์ฟนี้ ไม่กลัวคนมาเกรียนเหรอ อ๋อ โคตรเสี่ยง
เตะอยู่นี่
โอ้โห
Oh my god
3M เดี๋ยวนะ 3M 3 เดือนป่ะนี่ เก็บ
เออ3 เดือนมั้ง
จะปีแล้วเนี่ย
แล้วทำไมวันนี้มันตามกูมาวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ตบฟันหักเลย
ใจเย็นโหดเกิน
<laughs>
อ๋อคนอยู่ตรงนี้คนนึงอ่ะมันมีคนอยู่ตรงนี้คนนึงอีกมันมีอยู่กี่คนมันเซิร์ฟ
โอ้ คนนี้กำลังทำอะไรเนี่ย ว้า
อะไรหัวฟ้า หัวฟ้า
อเล็กผมฟ้า นี่มันอเล็กเด็กเวนชัดๆเลย
What the fuck
ว่าเหมือนเด็กเวนมาฮะ เหมือนมา
เหมือน นั่นดิ เขากลับไปใช้จะกินเดิมกับ
แต่บางคนบอกว่าพังเซิร์ฟดิ เคยเจอในคอมเมนต์นะ โอ้โห คิดว่ามัน
ปิด
เสี่ยงมา
เปลี่ยนดิ
ใช่เขาเป็นคนดังซะด้วย
สกินเขาเปลี่ยนปะ
ซับเยอะด้วย
คิดเลยไหม
โอเคแต่ทุกคนโอเคก็
ใช่ใช่
คลิปนี้ก็
เชฟเลย
ไม่มีอะไรมากนะก็โอเคแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องกิฟต์ทีวีเกมเมอร์ด้วยอ่ะ ก็จะ1,000 sub ละ โอเคเจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย
Oh, you're beautiful. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing. The world can change its heart. No scars, you're beautiful. We're stars.